เกอร์เกมเมอร์นะวันนี้ผมจะพาไปสถานีตำรวจนะฮะ จะพาไปเล่น บุกตะลุยสถานีตำรวจนะ ตายไปตายถ้าผมตายปุ๊บ เกิดขึ้นมาใหม่ฟื้นมาใหม่ไปว่าหยุดเล่นแล้วฮะคลิปสั้น
ตอนนี้ต้องสร้างคดีก่อน
มา
มา
ก่อนอื่นเราต้องหาทางไปก่อนนะฮะ
ขณะนี้เรากำลังจะหาสถานีตำรวจอยู่นะครับ
ผมเอาปิกอัพไปเลยนะครับเอาปิกอัพแบรนด์นี้จ๋ามึงอะนะ
อย่าปากอย่าปาก เอ้ยตำรวจ เลยเลยเลย ลงมาลงมาเอ้ยเฮียโอ้เก่งแล้วมึงเก่งแล้วมึง เดี๋ยวนะฮะ
ไปเองเลย
ให้ตำรวจมาจับก่อนนะโอ้ยตอนนี้เสียงห้องดังมากเลยนะฮะ ตอนนี้ก่อนนั้น ต้องให้ตำรวจมาจับก่อนนะฮะ เดี๋ยวต้องให้ตำรวจมาจับก่อน โอ้ยโอ้ย นั่นแหละเดี๋ยวนะฮะเราจะพาไปบุกสถานีตำรวจกันฮะ นี่ไม่ใช่สถานีตำรวจนะ เดี๋ยวผม teleport ไปตรงที่ กลางเมืองก่อนนะ เดี๋ยว teleport ไปก่อน ต่อจากนั้นก็
เอารถแบบพวกบักช้าละได้บ่วะ
อย่าปากอย่าปาก
นี่ยัง
ถ่ายคลิปอยู่ ตอนนั้นต้องก่อคดีก่อนนะฮะ
ใครคิดเรื่องยูทูบ
อย่าปากโอ้ โอ้ เดี๋ยวนะ ให้ตำรวจมาฆ่าก่อน ให้ตำรวจมายิงผมก่อน
มาเลยครับ ตอนนี้กำลังบุก
เดี๋ยวผมจะให้มันมาจับผมก่อนนะ เดี๋ยวเราจะพาไปบุกตำรวจกัน
ไม่ต่ออาวุธเลยหรือ
ไหนล่ะ เข้าได้อยู่ เดี๋ยวก่อนนั้นก็ต้องเอา นี่
เสียงบิ๊กไบค์เราจ่ายนะครับ
สนุกมากสนุกมาก
ในห้องนี้มีเพื่อนเล่นนะฮะอยู่โรงเรียนในโรงเรียนเพื่อนมันคุยกันเสียงดังมาก เฮ้ยกระดิ ครั้งนี้ตายถือว่าจบเกมไม่เล่นแล้ว แบตจะเบิด แบตจะเบิดแล้ว
ไม่มีเวลาทำคลิป
ใช่เลยครับ เดี๋ยวค่อยเล่น
เอาแก้มยังแบบตลก
ผมไม่มีใครทำวะ อ้าวเพลงก็ถลอกไอ้ชิบหาย คุณตำรวจครับพูดมากว่ะ นี่
ให้น้องเคยดูบิ๊กไบค์ปะน้อง
ไม่ อะไรมึงโงบหรืออะไรเนี่ย
เดี๋ยวขอเอาอาวุธอันใหม่ดีกว่านะ โอ้แกลลิงลูกซองซองไอ้เกาะ ลูกซองขอลูกซองแบบไม่ นี่แหละ ไม่มีใครอยู่แฮะ โอ้มาแล้วตำรวจเฮีย
โดยวน
ไอ้บ้าเกม พวกบ้าเกม
มึงจะยุ่งอะไรวะสัตว์ มาแล้ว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  เดี๋ยวขอใช้ปืนไฟก่อน นะ
ปืนไฟอะไรก็ น้ำเป็น
สะใจดีนะเนี่ย นะครับ
ไฟไม่มอดแล้วเว้ย
ในขณะที่มันหนีไฟเราจะเผาสถานีตำรวจเลยนะ เดี๋ยว เราจะ ด้านหลังนี้แน่เลย ดีกว่าดีกว่ากูไอ้สัตว์
สถานีตำรวจนี่มันเป็นโจร
เกลิงเกลิงเกลิงไม่ทันแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ฆ่าไม่งเลยเอาฆ่าไม่งเลยตายนี่ตายนี่นี่เจอกูของเลยอี
หัวขาวมันทุกลายต่อจากนี้เราก็จะออกไปนะครับ เดี๋ยวผมขอเอา แกลลิงก่อน
โว้ไม่ ว้ายแม่ง
นี่นะครับ หมดแล้วเราจะออกไปข้างนอกกันนะ จะดูว่าติดกี่คดีกัน น่าจะสนุกโอ้ โอ้
แล้วก็จบไปแล้วครับคลิปนี้ ถ้าใครชอบขอ ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ ช่วยกด